ท่านสุพล
ตอนนี้ท่านพาณิชย์อยู่ในสายแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีครับผู้ดำเนินการแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมครับ
ค่ะ เมื่อบรรยากาศในช่วงเช้านี้ท่านลงพื้นที่สำรวจตลาดในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเนี่ยบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยช่วงวันตรุษจีนเนี่ยคึกคักหรือยังคะ
ครับในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ต้อง
ค่ะ
ขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก็เนื่องจากว่ามี หลายๆกิจกรรมนะครับที่เข้ามาเสริมในในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับให้กับทางพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการของของทางกระทรวงพาณิชย์เรื่อง
อืม
หมูลดราคาเหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนื้อแดงนะ
ค่ะ
อืม
ครับต่อต่อกิโลแล้วก็ในในส่วนของ
ค่ะ
การเชื่อมโยง กุ้งนะครับจากแหล่งผลิตกุ้งปลอดภัยนะครับจากแหล่งผลิตจังหวัดสุพรรณบุรีมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้เองนะครับเพราะนั้นก็
อืม
ของเพชรบูรณ์ค่อนข้างเริ่มจะคึกคักนะครับเพราะนั้นก็ต้องต้องถือกับว่า เริ่มเพชรบูรณ์เริ่มจะคึกคักในการที่จะเตรียม เข้ารับเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ไปที่ในส่วนของห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น แมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรนี้ก็พี่น้องประชาชนเข้าไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะซื้อสินค้าเข้ามาในช่วงของเทศกาล จำนวนมากนะครับถึงจะ ไม่คึกคักเท่ากับก่อนช่วงโควิดแต่ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาที่แล้วที่โควิดเพิ่งเข้ามานี่นะครับอันนี้ก็ผมว่าน่าจะดูแลดูคึกคักกว่าครับ
ค่ะเรื่องของราคา
อืม
สินค้าที่เป็นเป็นของที่ประชาชนจะใช้เซ่นไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีนเนี่ยยังคงดูแลเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของราคาตามมาตรฐานของทาง พาณิชย์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมครับในส่วนของผักช่วงนี้
ค่ะ
เป็นช่วงฤดูหนาวนี่ผักนี่ราคาถูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฤดูหนาวนี่พืชผักจะราคาถูก
ค่ะ
ในส่วนของ หมูแล้วก็ในส่วนของอันนี้อย่างหมูนี่ก็มีมาตรการของรัฐเข้ามาเสริมช่วยเพื่อ ไม่ให้เกิดผลกระทบ จนจน มากเกินไปแต่ความจริงหมูช่วงนี้อาจจะมีราคาสูงขึ้นแต่กระทรวงพาณิชย์ก็มี โครงการหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็กระทำดึงให้ทำให้ดึงตัวชนิดอื่นๆลงมาด้วยนะครับซึ่ง
อืม
กระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่าน ก็มอบนโยบายให้ทุกจังหวัดนะครับในการที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะนั้นตัวหมูเองก็มีทั้งในส่วนของราคาตามภาวะปกติแต่ขณะเดียวกันก็มาตรการของรัฐก็เข้าไปช่วย ในการที่ทำให้สินค้าราคาถูกขึ้นเพื่อพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนจะได้ซื้อเนื้อในส่วนของหมูในส่วนของ อะไรต่างๆที่ใช้ในการ ประเพณีนี้ได้ได้ได้ถูกต้องครับ
อืม ค่ะๆ
ค่ะ
วันนี้ไม่พบการขึ้นราคาหรือแอบขึ้นราคาแต่อย่างใดใช่ไหมคะท่านคะ
ครับช่วงช่วงนี้ต้องบอกว่าในในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่การฉวยโอกาสขึ้นราคานี่ โอ้ผมผมว่าน่าน่าจะ ยากนะครับเพราะว่า
อืม
ราคามันก็จะลงแล้วก็ผลกระทบจากเรื่องของผู้บริโภคแต่อาจจะได้ผลกระทบในเชิงบวกในเรื่องของ ที่มาตรการของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น ไทยชนะหรืออะไรต่างๆคนละครึ่งอะไรต่างๆนี้ก็เข้ามากระตุ้นก็ทำให้บรรยากาศ ค่อนข้าง น่าจะผ่านไปได้ด้วยบรรยากาศที่เหมาะสมและก็ดีครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านพาณิชย์ด้วยนะคะ
ครับผมครับสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านสุพลศรีทับทิม จริงๆแล้วท่านตื่นเช้ามากนะคะ
อืม
มาพร้อมๆกับรายการเพชรบูรณ์บ้านเรา
ค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ